ญี่ปุ่นจีนไอ้แดงขาวด้วยโปแลนด์วะจะไม่ได้แล้ว
Battle Royale.
จะไม่ได้
Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back faster. Mark a drop point for your squad.
ซึกิแคสเซิล
Them in.
ได้เลยพ่อแม่พี่น้อง
Hostile dropping into the area.
ทาวเซ็นเตอร์
เราอยู่กับโฮซาบะ กับแฮปปี้
โอซามะด้วยนะ
เอาได้ปืนก่อนแต่แพ้นะ
เพื่อนตบล่วงเหรอสุดจัด
อันนี้วิ่งได้ปืนก่อน แต่เสียใจด้วยเนี่ยแพ้วิ่งมาแย่งทำแมวอะไรวะโอซามะมันก็ไม่ชุบแม่งเลย
อืม เออ เกิดการปะทะกันเกิดการปะทะกันเกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นวะขโมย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 
เออเออเออ
อะไรเนี่ย Eliminate Bounty Target กดแม่งเลย
Enemy dropping into the AO. Objective is to eliminate all bounty targets.
เพื่อนยิงเหรอผม
มีตัวข้างบนนะใช่ไหม
อ๋อ ขึ้นไงดีวะเนี่ย
หาไม่เจอว่ะ
เป็นโซนที่ผมยังหลงทางมาจนถึงตลอด จนถึงตอนนี้เลยทีเดียว
อ่าฮะแล้วเคาน์เตอร์ UAV อยู่ไหนวะเนี่ย
อ้าว นั่นยิงคนหรือยิงอะไรเนี่ย
เคาน์เตอร์ UAV
โอเค
มาใกล้แล้ว
พี่เห็นที่เพื่อน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหลายทางจังวะอยู่หลังคาไม่ได้เลย เอา เอา
ใกล้แน่เลย
What อ่าใช่
Your squad mate's back on station. Good work.
ทำไมเพื่อน เฮ้ย
เออตายไปดิ
เอา
มีอีกมีอีกมีอีก
เทเลมันเทเลเขียวๆแบบ
Gas is moving.
อุ้ย โอเค
Enemy soldier incoming.
เฮ้ย
บนหัว หน้าพี่
เฮ้ยพี่อยู่ไหนวะ เอาพี่อยู่บนเหรอ
เหี้ย
ชิบหายละชิบหายละ
เอ้ยเอาเพดิครับ
เอา
มีสองแล้วไง
เอา เอา
โคตรเท่
อะไรวะ
ตะกี้พี่ทำเรื่องแบบ pro player มาไม่ไรวัน
โอเคครับพี่ ตกลงตามนั้นเลย
มันยิงแพ้ได้ไงวะ พี่ไม่เข้าใจเว้ยไม่ยิงหลังพี่ด้วย
ครับ ผมไม่รู้เกิดเรื่องที่อะไรขึ้นมาแล้วตอนเนี้ยวิ่งไปไหนแม่งก็ตายวิ่งไปไหนแม่งก็ตายแล้วนั่นอะไรเนี่ย
โหลดเอา นายเห็นโหลดเอานั่นไหม
อืมเห็น มีคนซิ่งมอเตอร์ไซค์มาแล้วเฮียใกล้ๆเรา ใช้คำว่าใกล้อย่างเดียวไม่ได้ ล้มหนึ่ง
แป๊บแป๊บ พี่มาโหลดเอาแต่พี่กำลังกลับไป
โอ้แม่งขับไปแล้วคนอีกคันหนึ่งโอ้ เฮียโดนแก๊สตัวเองโอ้ ไม่ใช่มี โอ้ยหลัง โอ้ยกี่ทางวะ ไอ้เหี้ย โอ้
Hostile dropping into the area. Redeployment time reduced.
I'm getting stitched up! Stun grenade out!
You have reinforcements inbound.
อ้าวแล้วทำไมอีกคันไปอยู่นู่น โหลดเอาแม่งเลยแล้วกัน
ใช่โหลดเอาเลย
Five are still active in the AO.
กดแล้วโหลดเอาอยู่ในน้ำด้วยไอ้เหี้ย
มันมีสไนรอยิงอยู่
Mortar support incoming!
อุ้ยยิงแพ้เวน
Marking your dog tag. Move to resecure it.
จบเลย
ฮะ จากไหนวะน่ะ เอ้า
ที่เก่า มีตัวเดียว แต่แม่งก็ต้องข้ามมา
ที่เก่าเก่า
มันอยู่ตรงป้ายรถเมล์
โอ้ย ไอ้เป็นข่วยอะไรนักหนากูเนี่ย ชอบมาตอนจังหวะกูหาอะไรไม่เจออีกแล้ว โอ้ย ชอบมาโผล่หลังโลกเหี้ยอะไร
Requesting fire mission. Target marked.
ล้ม
Be advised, parts of your team is outside the safe zone.
อุ้ยเหี้ย
มีเหรอข้างบน
เออ เฮ้ยเหมือนมันไม่ได้เล็งผมว่ะ ล้มละ ตาย ตายหนึ่งอะในบ้านตายบนหลังคา เดี๋ยว
อยู่ไหน
แม่งนอนอยู่ตรงตีนี่โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยแล้วมันจะขึ้นจากน้ำเมื่อไหร่วะ
ไม่รู้อะนะพี่เห็นแต่มันนอนไปแค่นะที่มันนอนอะ ตัวเองเกิดได้อยู่เหรอ
นั่นน่ะ เอา
โอ้ยเรียบร้อย
โดนตบไหมโดนตบ
เราปืนพกปะ ถ้าปืนพกเราน่าจะลงได้
เราไม่น่าใช่ ปืนกลปืนกลคิดว่าปืนกลนะ
เฮ้ยเชี่ยอยู่นี่โอ้ยตีหนึ่ง ปืนพกพี่ ล้มละล้มตัวหนึ่ง ซ้ำตัวหนึ่งตาย เอาปืนพกตบข้างใน เออ
เฮ้ยไม่ตาย
โอ้ปืนพกตบตายตัวหนึ่ง เอ้ยสวยซ้ำซ้ำซ้ำ ไหวเปล่าไม่ไหวโอ้
เออ อะไรเกิดใหม่
โอ้เยอะจังวะ โอ้ลงนอกวงด้วยไอ้เหี้ยเจ็บ
Your squad mate is redeploying. Well done.
อุ้ยบอดไซส์แม่งยิงเกือบชนะไอ้เหี้ยเกาะแม่งน้อยไปหน่อย สัตว์เอ้ยสาฆ่าได้ตัวหนึ่ง
Watch your six. Resurgence window is ending. Gas is inbound. Enemy soldier incoming.
Your squad mate's back on station. Good work.
ลงบนหลังคาเพื่อนได้ไหมเนี่ย
Outside the safe zone.
ได้ได้
โอ้เพื่อนมันไม่ได้อยู่บนหลังคาเนี่ยหว่าเพื่อนมันอยู่ไหนวะนะ
เพื่อนอยู่ข้างใน
ลงหลังคานี้แม่งเลยแล้ว กับปืน30 นัด ข้างในเนี่ยเยอะมากเลยพี่
นี่ยิงล้มไปสองตัวว่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ ให้ของมาหน่อยหนึ่ง
น่าชุบหมดละ
ล้มหนึ่งตาย ตายโทษทีว่าเพื่อน
Hostile dropping into the area.
แม่ง อุ้ยข้างหน้า
Watch the sky.
อุ้ยมีอีกโอ้ยสัตว์เอ้ย
มีอีก
สวย
Let's get you back in action. Dropped one.
Resurgence is closed. No more second chances.
Reload เฮ้ยเสียงเท้าไอ้เหี้ยหลังกูหลังกูอีกแล้ว
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Flash out!
โอ้
โคตรเยอะ
ไม่เป็นเหี้ยอะไรเข้าแต่หลัง
Requesting recon at my location.
ไม่มีเกาะแล้วหมดแล้ว พีห้าทองด้วย
บนหัว
ฮะมันอยู่บนหัว
ใช่อยู่บนหัวเรา
ไหนวะ
เห็นไหมได้เรดาร์
Threats in the area.
หลังคา
ด้านนอกมี
อ๋อเห็นละ
Enemy dropping in.
เอาไงดีวะเนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้ว
Hostile UAV active.
อืม
You got gas moving in.
Requesting counter UAV.
แก๊สมา
ไปเถอะ
Advise you move to the safe zone now.
อ้าวตายซะแล้วกำลังจะเล็งเลย โอ้โห กูไม่มีของด้วย อ๋อล้มหนึ่ง
แป๊บ
เพื่อนหลบกูดิ บังกูคนจะคานเข้าไอ้เหี้ย เวน
Counter UAV exiting the AO.
โอ้ย
มุมไม่มีโอ้ย
พี่ไม่มีเกาะละ
โอ้ ต้องชนะไฟนี้ได้ ก็แตกล้ม
ล้ม
โอ้ยเหี้ยปืนที่นี่ของจริงวะ ของใครวะ 44 44ในเชิงที่เราไม่มีเกาะเลย หาย เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะ อ๋อ
ในน้ำในน้ำ
แป๊บแป๊บแป๊บ หาตัวอยู่ ขึ้นไปแล้ว คนนั้น
อะไรอยู่ เข้าแตก
ล้ม
อ้าว
ทีมไว้
โดนเฉย
โอ้โหเชี่ยชีวิต
ตานี้แม่งโคตรอนาถเลย
อนาถจัดตายทีละคนสองคนนะทีมเรา
เออ ไอสองเนี่ยไม่ออกจากน้ำสักทีเว้ย
เออ
ไม่งั้นมันจะง่ายกว่านี้เยอะ
ถ้าพี่เห็นในมือผมพี่จะเห็น MP5 ทอง
เฮ้ยกระบอกเดียวกันกับพี่อ่ะ
ที่มัน
<laughs> ที่มันมีเลเซอร์แดงเลยใช่ไหม
<laughs> ของ ไม่ใช่ของใครก็ไม่รู้
เอา เออพี่ไปเก็บมาปืนใครก็
หรือมันเลเซอร์แดงวะผมไม่ได้สังเกตเลย
เฮ้ย
ไม่ดิ่งไปนี่อ๋อ Survivor เอากูเอาตัวรอดสุดใจ
เอาวะเยี่ยม <laughs>
เมลีมาสเตอร์ไปใครมาอีกแล้วในเนี่ย
เออตบใครวะ อย่าบอกได้
โอ้โหกูดู scoreboard ดิ damage กู 3,100 เองเหรอ
เฮ้ยอย่างน้อยก็มากกว่าโอซามะ
เออจริง ฆ่า8ตัว <laughs> หันไปพี่จีบอกตรงหน้าพยายามวิ่งไปเอาตายแล้วบอกเอ้ยตรงนี้วิ่งไปเอาตายแล้วเอ้า
ขอไว้ก่อนขอไว้ก่อนเผื่อพี่ยิงไม่ชนะ
อะไรกัน <laughs> ไม่ได้ให้มาช่วยนะแต่บอกว่า เพื่อจะไม่เพื่อพี่เพื่อพี่ไม่ชนะ
เออ แต่ยิงแบบ เรียกว่าอะไรตานี้แม่งยิงโหดมากนะแต่แพ้อะไรแพ้ปืนพกลงมา